สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันสนองกับพาพี่น้องมากุดกินนูนคือเก่าเด้อจ้ะ มานำกันสาวเจ้ยบ่าววิทย์เห็นครับ
สวัสดีครับ
<laughs> กันนิกา Channel นะจ้ะมื้อนี้เฮาก็มากันหกคนนะ
แมน
มื้อนี้ก็มาพ่วนดินต้นไม้คือเก่าเด้อจ้ะ ซ้ำเห็ดออกเนาะคันเห็ดออกก็สิเห็นเฮาไปตุ่มไปห่มอยู่ป่าเห็ดพุ่นละจ้ะ ช่วงนี้ก็เบิ่งเฮาขุดกินนูนไปก่อนเนาะไปจ้าไปลุ้นไปตามเบิ่งว่าเฮาหกคนสิหมานบ่เนาะ ไปเลยจ้ามันหมานจ้ามันหมาน อ้าว
อืมตกผงเลยครับตกผงแล้ว
ควยเหล็กของเฮาเด้อจ้ะ
นี่เห็นแต่ดาก ตกผงเพิ่นดินเพิ่นสิพุยครับ
พุยคืออะไร
พุยคือดินละเอียด
<laughs> พุยคือดินละเอียด เห็นบ่ล่ะวิทย์
มันไม่มันไม่ไม่เหมือนหมุนบ่
เออมันไม่เหมือนหมุนเลย
มากัน
สอง
สามสองก็สิมีหยอกมีหัวบ่เล่นบ่หัวกันนี่เด้อจ้ะพี่น้อง
สาม
คลายเครียด
สี่ อันนี้บาลานบริใส่ถุงมือเลยครับหลงถุงมือ
เสียอีกแล้วไหม
เสีย สี่แล้วอ๋อนี่สี่ตัว
เบิดละ
โอ้ย
อันนี้ดิดิคนเห็นคนเห็นคนอยู่นั่น
สุ่นอยู่ดินั่นโอ้
นั่นดิดิ
ห้า
โอ้ยตัวงามคักเด้อจ้ะ
หก เจ็ด แห้งบ่
บีสับ
มีต้องแห้งอีกละ โชคเนาะ เจ็ดตัวครับ
ลูกค่ะเบิดเจ็ด
เจ็ดตัวงามเลย
ตัว เมื่อคืนสะดงถอดกินอุ้ยแสบแหงมันแหงน้ำมันเนาะ
มันดีครับ
อ่ามันมานมันมานถมถมถม อ้าวหูที่สองเฮาเด้อจ้ะ มันไม่มันมาลั่นมันนี่เบาเบาสิแห้งเลยเด้อ
นั่นนะ โอ้ย กินนน้อยตัวนี้นี่พี่พี่ตัวใหญ่โอ้ย ตัวใหญ่ขึ้นมาก่อน
มาลั่นบ่เห็นน่ะ
บ่เห็น
โอ้สนุกว่าเอามาวางไว้
บ่เหลียว ตัวสอง มีสองตัวนะ
เมื่อวานนี้เฮาได้หาร้อยยี่สิบแปดตัวเนาะ
แม่
มันคือเก่าจ้ะ
มีสองตัวครับหุ่น
อ่าสองตัวก็เอา เก็บเล็กผสมหน่อยไปก่อนเนาะ
ครับ
วันนี้อากาศก็ครึ้มเด้อจ้ะแต่ว่าเอาเนาะ
อบเอาแห้งครับ
เราก็สิบ่ได้ขุดทุกห่วงให้เบิ่งคือเก่าเนาะ
แม่ครับ หอดหมองแล้วนั่น
เฮาขุดหูได้สิเป็นผงเฮาจังสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นครับ นี่ครับเป็นเป็นผงมันจะอยู่หลายตัวครับนี่นะ
โอ้โห
สี่
คนละงอน
ห้า นี่หาโตบ่
นี่นะกดกดเอง
เออบ่แม่น
หักไหมวะ
หาไม่มีเบิดมีหาโต
อ้าวมันมัน
หาโตก็ดีเลยครับ
จะมีไข่เด้อจ้ะ เดี๋ยวอีกหน่อยนี่ก็เบิดหนาพุ่นแล้วเนาะ
แม่นครับ
ฝนตกมาเพิ่นไข่ออกแล้วก็ ก็เสียแล้วเนาะมาล่ะนะ
แม่นครับ เอ้า
นั่นอันยะ
ปีก
บ่าวล้าน
โอ้ถือ
บ่ถือปีพ่อสาดเลย
บาดเจ็บเล็กน้อย
บ่น้อย บ่น้อยเลยสาหัสเลย ไอ้สิอยู่บ่หลับเลยล่ะ
ของพี่ขวดมาเลยสองนะครับ สาม
เด้เด้เด้
สี่
หาหาหามีบ่
นี่ครับ แล้วก็
โอ้ยว้าวนั่นแสดงว่าเอามือ
ค่อยๆหา
สิบ่
มันดินแกนเลยที่ใด นี่พอ เป็นชิ้นลมไป
มันใส่ออก
แต่เอาจากกระตา
มันอากาศมันเย็น
อากาศมัน บ่แดดแห้งค่ะ
ในหาโต๊ะครับหุ่น อืม นี่ที่โต๊ะ
ท่านน่ะเพิ่งขึ้นหลาย
ทั้งปีทั้งปีสองตัวสามตัวก็ถึงงะ
สาม
อ๋อว่าเป็นมั่ว
สองเข้ามาสามหัวสาม
เบิด
มืดแต่คะแนนเนาะ
จะหูต่ำเลย
หนึ่ง
โอ้ยบาลานได้ขุดไว้
สอง สาม มีสัก
ว้าว
อุ้ยอุ้ยเอียงตัวสี่
เรามาที่
นี่ตัวยัง
โอ้ยไม่สับ
เดี๋ยวกันบ่ อ่าโอ้ยนี่ นี่จะมี
เสียมที่เราเปิดออกอีกหน่อย
เดี๋ยว
เปิดบ่
ก็คือเบิดแล้วล่ะตันตัน เบิดแล้ว
ห้องละหาก็ดีเลยครับ
แม่จ้ะมันมาแล้ว
ไปพอละพอละ หันหันเห็น เห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งโต สอง
เด้อนี่บังอุ้มบังอ้าวมันเลย
แมนอุ้มมันลง
เสียงยัง
อืมก็ห่องเลยบ่
ห้องตาฝนมาทั้งหลัง
อย่าห่องมาไกลเด้อเสียมซับเด้อ
ทั้งหลังนี่
ของผมมันบ่ดังยังซี่
สี่นะครับ
แอดเลยนะมาลาละเทียมซับห้องไก่
เสียมซับลัดเลย
ลัดเลยเลยเนาะ
นั่นนั่นไง
ไปเฮ็ดจังไดเนาะฝนบ่ตกแหมพี่น้องมื้อวานฝนก็มาดิ
เฮ็ดเฮ็ดผม
ห้ามบ่ได้รถมันสิเข้า
มาฮอดเดือน
เข้าอันนี้แล้ว
ทางบ่แห้งแหมทางบ่ท่วมอื่นก็เลยจักสิว่าจังไดเนาะ
หน้าจอเลยมันบ่
เออมันมาจอแล้วต้องออก
เอานี่ดินั่งดิ
นี่
ต้องปล่อยขบวนแล้ว
โซเลกันอยู่หกคนนี่สวดสวดสวดเบิดเปล่าว่ามันมีคนเป็นร้อยเด้อจ้ะ
มึงมึงอยู่ก่อนไม่ชี้ลมลมนี่ นี่บ่
ตัวเจ้าของเลยเท้า
กลุ่มนี้ไปใช้มวลหมองหันพี่น้อง
คือจังอยู่มือทั้งบ่มือทั้งขวาฉันเห็น
ว่าเนี่ยนะเอ้า
บ่แม่นคือจังเห็นหนวดแดงๆ
เอา แม่นไปจัก
เห็นบ่
แม่น
นั่น
เขาอยู่ในห้องนั่น
โอ้ยนั่นโอ้ว่าแล้ว
หกแล้ว ให้ว่าน้ำลมก็อีก เอาเอาละไปเพิ่นเอาลูกเนาะ
นี่เบิดกับว่าเบิดนี่
ถึงแล้วครับ เบิ่งมีจักโต หนึ่งโต ฮะ หวยก็มีหน่อยโตแท้ ตัวเดียวนี่นะ <laughs> ตัวเดียว อ๋อหวยนี่มีตัวเดียว อ๋อเห็นโตกันนะครับ มีจักโตหัวนี่ มีสองโตครับ
อืม เบิ
เอาตัว่
ง คืออื่นคือแท้
มึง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 
โอ้โหโอ้
มึงหัวก่อนมึงหัวก่อน
โหโอ้โห ลงผลอยู่
นั่น นั่นแต่ตกโผงแบบนี้ มีนี่นี่บรุษซะ
พี่น้องเฮาไอ้เพิ่นคอมเมนต์มาบอกเนาะเพิ่นว่า ตัวผู้นี่ค่ะเพิ่นผสมพันธุ์แล้วเพิ่นสิตายเด้อจ้ะ
นี่ครับ
ตัวตัวเมียนี่เพิ่นวางไข่จังตายนี่เฮาก็พอหูอยู่เนาะ
นี่
แต่ว่าตัวผู้นั่นพี่น้องถามว่าตัวผู้ไปไสเบิดเนาะ พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกว่าคันผสมพันธุ์แล้วก็คือเพิ่นก็ตายเนาะจ้ะ
นี่ครับ
แสดงว่าที่เฮาเห็นตายในหลุมแสดงว่าตัวผู้เนาะ
นี่
เฮาว่าว่างไข่แล้วตายบ่แม่นแสดงว่า
โอ้หลายตัวด้วย
แสดงว่าอิหยังเกาะซากตัวผู้เพิ่นเนาะ
แสดงสากตัวผู้ครับนั่น
โอ้ยโอ้ยเป็นผงเป็นผง
ผงอยู่ ผงเบิด ไปหาหกตัว
เอาอีกขวดไหมขวดไหม อย่างนั้นอะไรอะไรอะไร บี นี่นี่บ้าบ้า นั่น
อืม
อู้ตัวใหญ่ครับ
ตัวไหน
ไอ้หนนมันตัวอ้วนยังไงเด้อจ้ะคุณ
ติดคอครับ ไข่ได้ครับเนี่ยมึงเห็นหอดเนี่ยข้างนอกเห็นหอดไข่ เป็นจุดเป็นจุดอยู่ครับ
มันเป็นมันนะว่าเนาะถอดกินขืนอู้ยเขาตำเตะคำถั่วแซ่บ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 
แม่นครับ แต่ ดูบ่เบิดแล้วไป ถมถมถม
ถมไว้เพราะว่า คัน ปีหน้ามาค่ะเพิ่นลง หม่องเก่าที่เฮาถมไว้นี่เนาะเพิ่นสิมักอยู่หลายตัวเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นดินเพิ่นอ่อนเนาะเพิ่นหมุนง่ายนะ
นี่ครับ ลังโต ลังโตเพิ่นกับไข่ก็มีครับเฮาขุดไปบ่พอเพิ่นสิไข่เสี่ยงไว้ครับ
นี่แหละ
ครับ ยักโตหู้นี่ ตัวเดียวกันบ่ซะเนาะ
สองของตัวน้อง
เอา ตัวเดียวจอดปอด อืม นี่ครับจักโตหู้นี่ ใส่ละ เห็นตัวเดียวยังอีกหูนึงครับขางกัน นี่นี่อีกแล้วครับ เอาไว้หู ขางกันมีตัวตัวหนึ่ง สอง สาม อ๋อหูนี้มีสามตัวครับ ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยบาดเจ็บ ถึงเสียมครับ สาวน้องก็ขุดอยู่ทางขางกันนะครับขุด มาเอื่นสาวน้องมาถ่ายให้ ใช่ละ สี่ตัวครับ เดี๋ยวมาลานขุดเบิ่งอีกนะครับ
มันจะตัวก็แห้งก็แห้ง
อืม
นั่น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 
หัวขาดแล้ว
ขนมสั่งแห้งนะบาลา
มาแล้ว
ตัวยัดยัดยัดออกมาแล้ว
โอ้ยพังไงไงมึงเลย
อืม
พุ่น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 
มีตัวเดียวนะฟังใหญ่ๆ
บ้า
ว่า
หนึ่ง
เห็นไหม
สอง
โอ้ยตัวใหญ่ครับ
นี่ สาม พังง่ายสามนะ
โอ้ยตัวใหญ่แห้งเด้อจ้ะ
นี่ก่อนนะครับ
เบิดบ่
เนาะนี่ครับ
นี่นี่ค่อยๆว่าแต่ละคะแนนเนาะ
เม็ดครับ
น่ารักนะหูเพิ่นอยู่นะบ้านเนาะ
แมนครับ
แต่ว่าบางส่วนเพิ่นก็สิบ่มี
นี่สวยครับ
หวยขึ้นมาสิเด้อจ้ะสิเป็นหูซื่อๆเนาะ
แมน
อันนี้สงสัยเพิ่นสิลงมาคั่นนี่เลยเนาะบ้านเนาะ
อันนี้ลงลงไม้ครับแต่ขวดขวดแบบ
กดเบิ่ง
ที่เขาขุดนี่ก็ต้องขุดอ้อมๆหูเพิ่นเด้อครับเดี๋ยวก่อน เพื่อเพิ่นสิบ่ซับโตเพิ่นนำ อ่านก็ยังยังซับอยู่ครับเอาไปจังคอย
นั่น
นั่น
ปานนั้นก็ยังสับมุนบ่
เอา
ก็ยังว่าคุ้ยหูใหม่มันบ่เลิก โอ้ยจะหายสิเดบานจะหายสิเดจะหายสิเด
โอ้ยด่าขาดเอาบ่ได้ดอก โอ้ย อุตส่าห์ซับอ้อมมาแล้ว
อุตส่าห์บอกวิธีอย่างดี
บ่เชื่อ
<laughs> ข้อดาขาด
คู่คู่บซับเองคู่สอนซับจึบ นี่ตัวเดียวสามพัน
เป็นคู่บ่ เป็นคู่บ่ดอก
โอ
บาลานนั่น้
ย ฝาดเป่าแล้วเอาไหม เอาเอาไปเนี้ย
ไม่ใครเป็นออกบ่
เป็นใครเหรอ
โอ
โอ้ย
้ แก่มือใหม่เบิ่ง ต้นไม้หน่อยๆนี่มีแต่หูเพิ่นเด้อจ้ะเต็มละมาลานเนาะ
นี่
เยอะแยะเลยน้องแปะ
เดี๋ยวที่แกนทำไม
มีบ่ แก่มือเลยสิ แก่เสือ
แกนไล่ไป ซับเถอะ
โอ้
ฟังเสียงดินด้วย เห็นไหมน่าจะนี้
ขึ้นมาวางไว้เบ้อ
นี่ตัวเดียว
ถ่ายมุมไกลพี่น้องเบิ่งนำเด้อจ้ะ
นี่ตัวเดียว
ตัวเดียวก็ตัวเดียวน่ะ อืม
ไอ้บุกโง่คน เลิกแห้ง ดินเกียนแทน
คือว่าละบาลาน
นี่
อ่าเดี๋ยวตัวเดียวมีตัวเดียวบ่
คู่ละตัว
เออ แค่นี้หูตื่นเนาะแต่ว่าลงบ่ค่อยหลายเด้อจ้ะ หูละตัวหลายอย่างนั้นมาแล้วเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวอันนี้เป็น
แสงแดดกระซองเลยเด้อครับ
ที่ผงผง สาม เป็น สี่ เบิดจอย ไม่เห็ดก่อยอีหยังหัวดำนั่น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 
คิดดีบหน่อย โอ้ยขึ้นมาที่ละ มันก็ซับ เอาขึ้นไป
น่ะกินยดยดยด
มันขึ้นไปน้ำเสียมาได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยจะเป็นตัวใหญ่แห้งเด้อจ้ะ
โอ้เดี๋ยวเอาตัวลุมก่อน
ทวนสมบูรณ์นะมันจะนงเลย
สองละ ลานเอาขึ้นไปได้ตัวหนึ่งมัน น้ำเสียงสาม นี่พอ
โอ้ยผมไปผงกันไปเลยเปล่า
สี่ ห้าเอา
อีกนะแม่
อีกไงอะ
นี่ปะ
ขาดว่า ประตู
ว่าจับ เนื้อ
ห้าโตครับตัวหนึ่งเอาใส่ขู่ไปเลย
ตัวใหญ่งามเลยเนาะ
นี่ครับ
ตีงัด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 ขึ้นมา สองหูกันในบาลานี่หูหนึ่งเราจะสิลงไปหากันนี่เนาะ
สอดด้วยกันนะ โอ้
สอง
แมงหน่อยก็หลายแห่งครับ
สาม มาดู
เสียงบินเป็นเสี้ยวเลยตอมเต็มสาวนง
บ่ได้ ผมบ่หูทางไหนก่อน เห็นลังเลยใบสองตัว
โอ้ยแม่ สิหาม
แค่นี้เพิ่นดินเพิ่นแข็งเนาะ
แม่น
ขวดลงบ่เลิกแต่ว่าก็มีพ่อสอนกันอยู่เด้อจ้ะสี่หาก็มีอยู่ลางเทื่อนะ
หมดแล้ว จกขักไป
ไม่หลุมลม
ผงขึ้นอีกแล้วครับ ผงมีอีกโตหนึ่งโต สอง เจ็ดโต สาม ผงมีสามโต
แถวนี้ว่าเป็นผงใหญ่เลยจ้ะ อยู่คือคือแต่ว่าก็
เป็นหูจุกหลอกไปสอนกัน
แม่นแต่พอดินเพิ่นเด็กแข็งเลยเนาะ
นี่ครับ
นั่นเดี๋ยวไม่อีเลยบ่ล่ะ
หืม
ไม่อีเลยนะ นั่น เฮ็ดอะไรบ่
นี่ก็เสียงพุดเอา ซัวซัว
อืม
ตัวเงี้ยกันเลย
บ่นั่นเห็นบ่เห็นบ่ ถ้าน้องยานถือเพิ่น เฮ็ดค่อยๆนั่น เบิดละสามตัว
แห้งกัน
กดอีกจัก สองสามหูก็กลับบ้านเนาะ
นี่ครับ
เมื่อยแห้งจากมาหลายมือแห้งละ
ติดต่อกันหลายมือแล้วครับ
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วรอเบิ่งว่า เฮ็ดสิออกบ่เนาะ
แม่นครับ
ถ้าเห็นออกก็ไปพ้อกันอยู่ป่าเฮ็ดเด้อจ้ะ ถ้าบ่ทันได้ออกเฮาก็สิพักผ่อนจักมื้อหนึงจั่งสิมาลุยใหม่เนาะ
แม่นครับ รอเบิ่งก่อนครับ
รอดูอาการก่อน ขนมบ่ไหวแล้วจ้ะมือมือนี่จ้ะพุ่น แตกเบิดพี่
แตกเบิดครับหน้าร้านก็แตกเบิดคู่นิ้วคือกัน
แต่ว่าก็ม่วนเนาะ
ให้จก เอาอันก่อน เห็นโตก่อน
เห็นอยู่
ว่างหมกกลงอเลย
เห็นบ่เห็นดิ บ่มีดอกส่วนทางนี้บ่เห็นมี บ่คือส่วนทางบนทางบนหลายครับ อ๋อก็จะมีหน่อยเด้
เดี๋ยว เทียมซัวมีอยู่นั่นทางใต้คุณ
บ่ฮู้
นั่นเห็นแนมเห็น
นี่ใจ
นะใต้หันนะ
บ่มี ฮะ
นี่
บ่ล่ะ
ตัวเดียวนะ
มีตัวเดียว
โอ้ประมาณเถอะ ไป
น้องตัวเดียว
เอาหูสุดท้ายแล้วครับ พาเมื่อบานเนี่ยพัน
มื้อนี้มาเป็นมือกล้องเด้อ
มือกล่องครับเปลี่ยน
ช่วงสุดท้าย
เปลี่ยนมือกล่องใหม่ครับ
อุ้ยปลาหลายแท้
สี่
อุ้ย
บ่หลายปานใด แต่ละ เฮ้ยที่รวมๆผมไป
ยกถือแต่หากใหม่ ดังกุกกุกกุก มันเป็นปีกแมงนวดเลย
สี่ครับบ่หลายดอกเอาไปพาพี่พาน้องกลับบ้านนะครับ ไม่น้ำครับ ครับนี่ผลงานของห้องมันนี้ครับ
มาที่เก่าเนาะ
มัน
มันเกือบเต็มคุหน่อยที่เก่าเด้อจ้ะ
เต็มเกือบเต็มคู่ครับ
แต่ว่าบ้านสนองเมื่อยแห้งจ้ะเพราะว่ามันหลายมือต่อกันแล้วเนาะ
นี่ครับสะสมเพี้ยแห้งครับ
อาสนองนี่จ้ะ กะกนิกา Chanel กับปลาฝนมาฝนมาที่หลังเนาะก็ยังสิขุดต่ออยู่ได้อจ้ะแต่ว่าบ้านสนองสิกลับก่อนเนาะ
แม่ครับ แม่ครับ
เมื่อยแห้งแล้วจ้ะ
ครับแต่ว่ามันใส่เวลาประดนทอเมื่อวานเนาะ
แม่จ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาลานแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้าวาลังสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ แล้วพบกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วาลังสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพบกันคลิปใหม่จ้า